สวัสดีครับผมไอ้ก้าครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Blox Fruits นี่ อี พี สองแล้ว ซึ่งวันนี้เราเล่นจริง จริงแล้วผมมีอะไรสำคัญให้ ให้ว่าเมื่อวานอัพคลิปไปใช่ไหม ถ้าเกิด แล้วผมบอกให้ว่าคลิปเจ็ดสิบวิวแล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่วิวแล้ว จากที่ผมดูล่าสุดคือเจ็ดสิบวิวแล้ว ช่วงนี้ ได้แต่เดี๋ยวผมจะมา มาทำไมไม่รู้ แต่ แต่มันจะมีคน ผลยาง โอเค ยางยังไม่มี นี่ เทรด เทรดดีกว่า โอเค ผมมีผลไม่ได้สักผล ได้แค่ผลเลิฟ ผลคุย ไม่ ควรมามาดูว่าหุ่นอะไรขายบ้าง ดีไหม ก็ไม่รู้ ห้า ครีเอชั่นขาย พอทอขาย ขาย ซึ่ง โอเค ต่อมา โอเค พี พี วี พี ก่อน โอเค มา มา พี วี พี ก่อนก็ได้ มาเลย นี่โอมบอกว่ามัน ผมโดน ผมมาลองเล่นจริงดู ไม่ต้องถามว่าผมกากเพราะอะไร โมจิไม่ได้โดน nerf ไม่ไม่ใช่ nerf จากโมจิ อยากอยากลองอีกครั้งไหม โอเค ซึ่งผมว่า วันนี้มา พี วี พี กัน เปิดศึก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดนี่ เอ้าแต่มันทำไม skill แทบไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน โดน portal combo อีกแล้ว เอารอ รอ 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 รอก่อน มา มา มาอีก มาอีก ไม่ยอมแพ้ ฮ่าฮ่า โดนหลอก คอมมาลีน นี่ นี่ อื โอ้โห โดนอย่าบอกว่าคอมโบซ้ำ ใช่เลย ซ้ำซาก ใช่เลยซ้ำซาก หักโอเคคนนี้ก็เจ็ดผลเริ่มได้ เอาใหม่มาเร็ว มาเร็วอยากจะได้ใหม่ไหม นี่ นี่โคตรดีใช่ไหม ผมว่า skill มันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวสู้สู้ได้เลยเป็นมารีน อินโอเค น่าจะมีมีคนสู้แล้ว โอเค นี้ ซึ่ง ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไร พอก่อน สี่ อยากจะนั่งเห็นกับเขาแต่เขาคอมโบโหดมากได้ ฮาคิพร้อม อืม โดนโดนหมัดนัวโอ้ยคนเดิมคนเดิมคนเดิม คนเดิม ตาย คนเดิมอีกแล้ว มีมีเบอรี่หายากโอเคเอา ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว ลงก่อให้ด้วย ขึ้นดีกว่า ซึ่งวันนี้เล่น เอาจริงสักสิบนาที โดย โดยโดยโดยเป็นการ พี วี พี เข้าคอมโบโหดมาก อยากอยากหาคอมโบใช่ไหม เอาเอาเอาคอมโบไปทำตามได้ ให้เลย โอเค พร้อมไป เอาเอาตามคอมโบนี้ใช่ใช่ ผมเนี่ย ผมไม่ได้หัดฝึกคอมโบก่อน ผมเลยกะ อืม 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 เอาใหม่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  เอาใหม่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  โคตรนานเลยกูดาว ผมว่าเปลี่ยนไปเป็นกัมพูชาดีกว่า โอเคนี้ เปลี่ยนเป็นปืนใหม่แล้ว เล็ง ผมก็ไม่รู้ว่าขโมยไง นี่ โอเค ซึ่ง ต่อ วันนี้ วันนี้แค่มา พี วี พี เฉยๆ ลองเล่นแบบปกติบ้างดูว่า ปกติใช้เล่นอย่างไร ไอสิบนาทีใน Blox Fruits ซึ่ง ซึ่งคอนเทนต์นี้คือสิบนาที ใน Blox Fruits ไม่ใช่ โอเค มัน มัน มันมีคนขี้โกงอยู่ มันมีคนที่ขี้โกงเกมอยู่ตรงนั้น มันมีคนโกงอยู่นะ อยู่ตรงนั้น โอเค ออก ออกไปดีกว่า อืม อ่ะ อ่ะ เจอบนแสงไว้ใจดีไหม ก็ได้ เห็นเห็นว่าอยากจะ พี วี พี ก็พี ก็ไม่พีก็ได้ นี่ หนีง่ายไหม อ้าว ไม่ทำ อืม ไม่ทำ damage เป็นไง อ๋อไม่ ผลแสงหาย ผล หายใช่ โอเค เพราะว่าออก ออกดีกว่า ยังมีคนไม่ดีช้าง เลือดเต็มแล้ว โอเค เฮ้ อืม มา มาลงดันสักดันดีไหม บอกว่าลง ลงสักหนึ่งดันดีกว่า ได้ เป็นอะไรไม่รู้ ไหน สุ่มได้ผลอะไร โอเค ซึ่งโดยเราจะมีสิบห้านาทีใน Blox Fruits ซึ่งรายการนี้ทำอะไรก็ได้แต่ เห็นอะไรคุ้นๆไหม ผลบอม ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงดันแล้วกัน ให้ให้ลงดันใช่ไหม จัดไปเลย ดันพระ จัดไปเลย จัดไป ดันพระ ดิว ไม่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 ใช่นี้ ทอ normal ได้จัดไปเลยดันพระ โหดแค่ไหนก็เอา เอาดันพระไปเลย คอมเมนต์มาว่า เคยผ่านดันพระด้วยผลโมจิแล้วหรือยังโซโล่ผมหมายโซโล่ โอเค loading อยู่ นี่พร้อมเริ่ม ผมบอกเลยว่านันพระโหดมาก โอเค อย่างอย่างแรกก็ตีธรรมดาใช้ตีธรรมดาไปก่อนก็ได้ ให้ โดยโดยวิธีผ่านดันพระไม่ต้องใช้ผลพระก็ได้มีผลอื่น ที่ผ่านได้อีก นี่ นี่ โอเคใกล้จะจบแล้ว โอเคนี้ นี่ โดน ได้จัดจัดไปเลยใช้ นาคอนนาร่อน ผมไม่รู้ว่าโซโล่ได้ไหมแต่ดันแต่ถ้าใช้ผลพระ ผลง่ายๆผ่านได้ ผลแซนก็ผ่านได้เหมือนกัน อัน สอง โอเคนี้ นี่จัดไปเลย โอเค นี่ ไม่ไม่ใช่ไปไปตีช้างมาเลยในอันนี้ โอเค นี้ นี่ เจ็ดเจ็บไปเลยให้ให้โซโล่ดันอะไร ดันพระจัดไปเลย ยอมรับคำท้าต่อดันพระ ไม่มีการเดิมพันอะไร ไม่มีการเดิมพัน อะไร หรือว่าเดิมพันดี ถ้าถ้าผมไม่ผ่านดันพระผมต้องกระโดดตบ หนึ่งร้อยครั้ง ถ้าผมไม่ผ่านดันต้องกระโดดตบหนึ่งร้อยครั้ง โอเค ไม่ผ่านดันเท่ากับกระโดดตบหนึ่งร้อยครั้ง จัดไปเลย หรือตาย ง่ายใช่ไหม โอเค ถ้าไม่ผ่านดันพระก็ต้องกระโดดตบ ถ้าไม่ผ่านดันพระ โอเคก่อสองเสร็จแล้ว ถ้าผ่านไม่ต้องลงโทษ ถ้าไม่ผ่านต้องกระโดดตบ หนึ่งร้อยครั้ง จัดไปเลย โหดมากอยู่ ไม่ตายหรอกเชื่อผม ไปไปไปท้าตามได้ ถ้าถ้าไม่ผ่านนั้นพระต้องกระโดดตบหนึ่งร้อยครั้ง ผมบอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยแน่นอน อ๋อโอเค ซึ่ง ผมจะกระโดดตบหนึ่งร้อยครั้งจริงๆแล้วก็ โอเค เฮ้แล้วแล้วแล้วคลิปต่อไปจะมีการ อ่านทำ แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ให้เล่นจริงดูก่อนว่า ได้ไหม โอเค ให้นั่นจะยากแต่แต่ผมก็คงไปนั่นได้ โหดอยู่โหดอยู่ ผ่านไหมผ่านไหม ตายตายแน่ก่อนสุดท้าย เชื่อผมตายแน่นอน ตายแน่ ตายแน่ก่อนสุดท้าย นี่ เลือดเลือดเหลือสี่พันแล้ว แต่ผ่านง่ายมาก เลือดเหลือสี่พันแต่ผ่าน อ๋อยังยังไม่หมดอีกแล้วเหรอ เรื่อง นี่ โอเค นี่ต่อไป โอเค จบ เลื่อนห้าพันแล้ว จบ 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 ตาย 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 ตัวตัวตัวนั้นมันเดินบนน้ำได้ ใช่ มันเดินบนน้ำได้ สวยแล้ว สวยแล้ว ผมว่าผลผลแกวิตี้ก็ไม่น่าจะผ่าน สวย นี่จัดไปเลย มันจุ่มลึกไปเลย ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านแน่ ไม่ ไม่ผ่านได้กระโดดตบ ไม่ผ่านได้กระโดดตบ โอเคนี่ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านแน่ ไม่ผ่านแน่นอน ผ่านผ่านมาหลายนาทีแล้วไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เชื่อผม ก่อนสุดท้ายเอาตายเลย ก่อนสุดท้าย อืม นี่ ใกล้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 จะผ่านแล้ว ยังยังอีกเหรอ ใช่ยังไม่ผ่านนี่ ใช่ยัง ยังไม่ ผ่านนี่ นี่นี่เป็นรอบแรกอยู่เลย รอบสุดท้ายเหมือนเดิม รอบอีกรอบก็คือเหมือนเดิมไปเลย ผมไม่ผ่านแน่ ไม่ผ่านแน่กระโดดตบ คนแนะนำเลยให้เล่นกับเพื่อนเด้อ นี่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  ทำไมต้องเดิน อย่าอย่า อย่าอย่า อืมสองหมื่น ขอโทษด้วยไม่ไม่มีหมาเซนกูลแถมไม่ได้ใช้ผลชาโดด้วย มาเลย นี่ อืม ตาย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  ตาย ตายแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์การันตี ผมต้องไปใช้บนฝั่งดอก นี่ สามนาทียังไม่ได้ถึงไหนบันเทิง บันเทิงสามนาทีบันเทิง ส่วนนาทีที่เหลือไม่บันเทิงเลย อืม ผ่านง่ายไหม นี่ ตีตีไม่หมดด้วย นี่ ได้ได้ได้จุ่มเป็นไง เป็นไงได้จุ่ม นี่ ไง จุ่มจุ่มแล้วจุ่มแล้วจุ่มแล้ว โอเคขอบคุณที่จุ่ม อืม อืม ไม่ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านสรุปว่าไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านแน่นอน เชื่อเลยกระโดดตบ ไม่ผ่านกระโดดตบเลย โอ้โห มันง่ายใช่ไหม ใช้ผลไปไปใช้ผลที่ ที่ได้มี ที่ที่อยู่ได้อากาศได้ดีดีกว่า ใช้ใช้สักผลหนึ่ง ผลเกาตี้ก็ได้ เพราะเพราะมันไม่โจมตีทางอากาศ เพราะ แต่แต่แต่รอบปลายต้องต้องเป็นสาย ต้องออกรอบปลาย ยาก ยากด้วย หมด หมด หมดแล้ว หมดแล้ว นี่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  นี่นี่ เลือด เยอะเลือดเยอะไปถึงไหนเนี่ย ไหน เย่กว่าก็จะผ่านได้ ก่อนสุดท้ายบอส บอส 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 หมด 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 หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ สามร้อย fragment โอเค นี่ นี่ไง ได้กระโดด กระโดดตบเลยแล้วกัน อันหนึ่งร้อยครั้ง โอเค พร้อม เริ่ม กระโดดตบหนึ่งร้อยครั้ง หก เจ็ด เก้า สิบ โอเค ขอ เก้าหก เก้าเจ็ด เจ็ด เก้าแปด เก้า หนึ่งร้อย เหนื่อยมากจริงๆ จริง